ต่อวันที่ 14 กันไปเลยครับ ผมก็มา หาหนังสือดีๆมาอ่านให้ฟังพร้อมกับ สอนอธิบายให้ท่านเข้าใจ ภาษาอังกฤษออกตัวก่อนนะครับ ไม่แข็งแรงครับ เป็นคนไทยครับ เรียนตามภาษา ที่ รู้มาเท่านั้นเองครับ วันที่ 14 ท่านบอกงี้ครับ The greatest revolution is our generation is the discovery the human beings by changing the inner attitudes of their minds can change the outer aspects of their lives. อันนี้ของคุณวิลเลียมเจมส์ เนี่ยท่านเขียนไว้ ท่านมีอายุตั้ง ท่านอยู่ในช่วง ปีคริสต์ศักราช 1842 ถึง 1910 ท่านบอกว่าการค้นพบของ การมีชีวิตอยู่อย่างมนุษย์ การอยู่อย่างความเป็นมนุษย์ คือมนุษย์เนี่ยจะมีความเป็นอยู่ของเป็นผู้ที่มีจิตใจสูง ดังนั้นสิ่งที่จะต้อง ในคนรุ่นของเราเนี่ยคนของเรา จะ ปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ การปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่เนี่ยในรุ่นของพวกเราเนี่ยนะก็คือการค้นพบ ความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษยชาติ ก็คือเป็นความเป็นมนุษย์เหมือนกับว่าเรารู้แล้วให้เราเป็นมนุษย์นะมนุษย์ต้องจิตใจสูง ซึ่งนั่นถ้าเราเป็นมนุษย์อ่ะเราจะรู้เลยว่า สิ่งใดที่เราทำเนี่ยมันมีผลต่อเรางั้นเราจึงเลือกทำกรรมดี ท่านบอกว่า by changing the inner attitude ก็คือ การเปลี่ยนแปลง ทัศนคติข้างในของเรา ที่เป็นความคิดต่างๆ ของเรานั่นเอง มันก็จะสามารถเปลี่ยน aspect เปลี่ยนลักษณะ เปลี่ยนมุมมอง aspect แปลว่ามุมมอง ของพวกเขาได้ ทั้งนั้นถ้าเราจะเปลี่ยน คือสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติภายในของเรา เพราะนั้นหมายความว่าถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทัศนคติข้างในนั้นการเรียนรู้เรื่องทัศนคติจึงเป็นเรื่องสำคัญกับชีวิตของทุกคนนะครับ อันนี้วันนี้ก็จบของวันที่ 14 ครับ จากหนังสือ The Secret โชคดีทุกคนนะจ๊ะ